ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะก่อติดคดีปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่เครือข่ายของนายวิชัยปั้นงามนะคะล่าสุดนี่ฝั่งของ ดี เอส ไอ เร่งขยายผลหลังมีข้อมูลนะคะว่ามีกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจเหนือจากนายวิชัยอยู่เบื้องหลังพร้อมทั้งมีการส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายชื่อถึงมีรัฐมนตรียุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฐานรับเงินในขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบค่ะไปดูความเคลื่อนไหวในคดีนี้กันคุณผู้ชมคะเพราะว่าล่าสุดรองปลัดยุติธรรมพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิพร้อมด้วยรักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสืบสวนอาชญากรรมพิเศษ ดี เอส ไอ พันตำรวจโทชลพัฒน์ปานสกุลรวมไปถึงตัวแทนจากปปงนะคะวันนี้เขามีการประชุมกันเรื่องของแนวทางจัดการทรัพย์สินที่ยึดมาได้จากนายวิชัยปั้นงามเจ้าพ่อเครือข่ายปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่นะคะปรากฏว่าจากการหารือกันค่ะหลักๆคือมีการวิเคราะห์ธุรกรรมทางการเงินของนายวิชัยรวมไปถึงการเดินหน้าขยายผลไปยังผู้ร่วมกระบวนการรายอื่นซึ่งก็มีรายชื่อของนักการเมืองหญิงบุคคลอื่นอีกประมาณ สองถึงสาม คนก่อนจะเรียกกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่อเข้ามาชี้แจงระบุชัดเจนเลยนะคะว่าหากเรียกมาแล้วไม่สามารถชี้แจงได้เตรียมจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมค่ะ
ผมได้วิเคราะห์เบื้องต้นแล้วเราเห็นว่าธุรกรรมที่มีต้องสงสัยเนี่ยเราได้เห็นไว้นะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็ได้คุยกับทางเลขาปปงว่าจะขอให้ตรวจสอบธุรกรรมของบุคคลที่ต้องสงสัยเนี่ยอย่างละเอียด
ค่ะ ธุรกรรมการเงินต้องสงสัยที่ตรวจพบก่อนปีใหม่เชื่อมโยงกับอดีตนักการเมืองหญิงบ้างไหมคะ
เอาอย่างนี้ครับเป็นบุคคลที่เราคาดว่าเหนือกว่าคุณวิชัยนะครับเป็นการโอนเงินให้คุณวิชัย
สี่สิบหก ล้านบาทหรือเปล่าคะเกี่ยวข้องกัน
ครับ สี่สิบหกจุดหก ล้านบาทแล้วก็มีบุคคลอื่นอีกนะครับในจำนวนสามล้านหรือสี่ล้านอะไรเงี้ยนะครับ สรุปแล้วก็คือบุคคลที่เราคาดว่าอยู่เหนือคุณวิชัยว่าที่โอนเงินให้คุณวิชัยเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำผิดกฎหมายหรือไม่ต้องวิเคราะห์โดยละเอียดครับ
แสดงว่าอดีตนักการเมืองหญิงที่โอนเงินไป สี่สิบหก ล้านบาทให้คุณวิชัยเรา
อย่าพยายามอย่าพยายามถามว่านักการเมืองหญิงนักการเมืองหญิงดิเอาเป็นว่า เราคาดว่าเป็นบุคคลนะครับที่เหนือกว่าคุณวิชัยอย่างนี้ครับ
จำนวนกี่คนนะคะหรือว่ากี่กลุ่ม
มีมีประมาณ สองสาม คนครับ
ค่ะแต่ที่สำคัญคือต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินก้อนโตกว่า สี่สิบหก ล้านบาทนี้นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรถึงได้ถูกโอนเงินเข้าไปยังแก๊งเงินกู้นอกระบบได้ขณะที่การติดตามตัวนายวิชัยมาดำเนินคดีนะคะล่าสุดก็ยังไม่มีท่าทีที่จะประสานขอเข้ามอบตัวเลยค่ะแม้ว่าจะมีการเลื่อนขอเข้ามอบตัวไปแล้วหนึ่งรอบนะคะฝั่งพันตำรวจเอกดุษฎีบอกว่าได้รับการประสานจากทนายความบอกว่าขณะนี้นายวิชัยยังอยู่ที่ประเทศกัมพูชาแต่ถ้าเกิดเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยจะถือว่าเป็นการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพราะตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นกับทางครอบครัวแล้วก็เบื้องต้นได้มีการประสานตัวให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสามารถอายัดตัวได้ทันทีถ้าหากพบตัวค่ะ ขณะที่ถ้าหากนายวิชัยกลับมาที่ประเทศไทยเจ้าหน้าที่จะต้องควบคุมตัวไว้และยืนยันนะคะว่าจะค้านการประกันตัวด้วยเพราะคดีนี้เป็นคดีที่กระทบกับประชาชนจำนวนมากมีผู้เสียหายเยอะมีลูกหนี้กว่า หนึ่งแสนรายเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกเครือข่ายของนายวิชัยข่มขู่ได้ค่ะพลตำรวจเอกดุษฎีบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ดีเอส ไอ ได้ส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีพฤติการรับผลประโยชน์จากเครือข่ายปล่อยเงินกู้นอกระบบจากรายชื่อทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะคะมีการตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนพบว่ามีส่วนเอี่ยวกับคดีนี้ ได้ส่งไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะในฐานะที่เป็นประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตชเพื่อดำเนินการแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มีอยู่ทุกระดับด้วย
ค่ะเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันคุณผู้ชมคะเพราะว่ารายชื่อที่ได้มาตอนแรกนี่เฉพาะข้าราชการอย่างเดียวนี่ประมาณ หนึ่งพัน กว่ารายชื่อ ตอนนี้ส่งถึงมือรัฐมนตรียุติธรรมนี่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายชื่อนะคะซึ่งหากมีการตรวจสอบพบว่ามีความผิดจริงนี่ก็จะมีโทษทั้งทางวินัยรวมไปถึงโทษทางอาญาด้วยนะคะเดี๋ยวตามติดกันนี่เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมกำลังจับจ้องเพราะว่าเป็นการปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ของประเทศด้วยที่ถูกจับกุมได้นะคะ
ค่ะ